เมื่อเรือจอดเทียบท่าเรียบร้อยแล้ว ลูกศิษย์ลูกหาต่างกุลีกุจอหามแคร่ไม้ไผ่ลงไปท่าน้ำเพื่อรับท่านพระอาจารย์มาบนบก ทั้งพระทั้งเณรฆราวาสญาติโยมพากันเตรียมพร้อมเพราะต่างรู้การมาของพระอาจารย์เป็นการล่วงหน้าแล้ว คณะผู้ติดตามพร้อมคณะที่รอรับรีบอุ้มพระอาจารย์ขึ้นนอนบนแคร่ไม้ไผ่แล้วหามท่านขึ้นจากเรือมุ่งหน้าเข้าวัดอำมาตยารามตรงไปที่โบสถ์ตามที่ทางวัดได้จัดเตรียมไว้รับท่าน พอไปถึงพระอุโบสถก็วางแคร่ลงบนพื้นเบื้องหน้าพระประธาน หลวงปู่ใหญ่นอนสงบนิ่งเฉยเหมือนอยู่ในสมาธิหรือเข้าฌานไม่รับรู้อะไรทั้งสิ้น ท่านอยู่ในอาการนี้ตั้งแต่เริ่มออกเดินทางดูประหนึ่งว่าอดทนรอเพื่อให้ถึงวัดอำมาตยารามตามที่พระอาจารย์ดีได้อาราธนาไว้ เมื่อศิษย์พาหลวงปู่ใหญ่เข้าพักภายในโบสถ์เรียบร้อยแล้วหลวงปู่บัวพาจึงได้กราบเรียนที่ข้างหูว่า ครูบาจารย์ถึงแล้วจำปาสัก อยู่ในโบสถ์วัดอำมาตย์แล้ว หลวงปู่ใหญ่คงได้ยินชัดเจนแล้วถามกลับว่า หือวัดอำมาตย์บอ หลวงปู่บัวพาตอบว่า ครับขน้อย มหัศจรรย์อย่างเหลือเชื่อหลวงปู่ใหญ่ลุกขึ้นนั่งด้วยองค์ท่านเองทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ลูกศิษย์จะต้องช่วยประคองทุกครั้งเวลาจะนั่งหรือจะนอนแต่ครั้งนี้ท่านลุกขึ้นนั่งเหมือนกับไม่ได้เจ็บป่วยอะไรเลย หลวงปู่ใหญ่นั่งพับเพียบลำตัวโน้มไปข้างหน้าใช้มือยันกับพื้นมือข้างหนึ่งอยู่ระหว่างเข่าทั้งสองข้างอีกมือยันออกไปด้านข้างเล็กน้อยสายตามองไปที่องค์พระประธาน หลวงปู่ใหญ่เรียกหาผ้าสังฆาติมาพาดบ่า แล้วจึงก้มหน้าลงแสดงท่ากราบพระประธานดูท่านจะไม่มีเรี่ยวแรง หลวงปู่บัวพาพระอาจารย์กงแก้วจึงเข้าไปช่วยพยุง หลวงปู่ใหญ่คงอ่อนเพลียมากไม่สามารถกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ได้เพียงแสดงอาการก้มลงไปข้างหน้า3 ครั้ง เมื่อกราบครั้งที่3ร่างของท่านก็แน่นิ่งอยู่อย่างนั้นไม่ไหวติง หลวงปู่บัวพามีความคิดว่าถ้าประคององค์ท่านให้นอนลงท่านคงจะอยู่ในอิริยาบถที่สบายมากกว่าจึงได้ขอความเห็นจากพระเณรที่อยู่ณที่นั่น พระเณรต่างก็เห็นด้วย พระอาจารย์ดี พระอาจารย์สอ พระอาจารย์กงแก้ว พระอาจารย์บุญเพ็ง และพระอาจารย์บัวพารวม5 องค์ ได้เข้าพยุงกายหลวงปู่ใหญ่ เพื่อจะโน้มให้ท่านลงนอน แต่แล้วทุกองค์ต่างล้มเลิกความตั้งใจ เพราะไม่สามารถทำให้ร่างของท่านขยับเขยื้อนได้ องค์ท่านไม่ไหวติง และหนักราวกับก้อนหินใหญ่ หลวงปู่บัวพาได้ตั้งสติก่อนจึงพูดว่า พอแล้ว พอแล้ว ไม่ต้องเอาท่านลงนอน ท่านคงต้องการจะไปในท่านี้ ศิษย์ทุกองค์จึงนั่งลงรอบองค์ท่าน เปิดช่องให้อากาศถ่ายเทได้สะดวก หลวงปู่ใหญ่นั่งอยู่ในท่าก้มไปข้างหน้าอย่างนั้นประมาณ20 นาที มีเหงื่อผุดตามตัวท่านจนจีวรเปียก แต่ไม่มีใครกล้าไปแตะต้ององค์ท่าน มีเพียงพระอาจารย์กงแก้วคอยระวังอยู่ด้านหลัง เพราะกลัวท่านจะล้ม พระอาจารย์ดีรีบเอาน้ำพ่นให้เป็นละอองฝอยรอบตัวท่าน เพื่อจะได้ชุ่มชื้นขึ้น หลวงปู่ใหญ่ยังคงนั่งในท่านั้นไม่ไหวติง ต่อมามีอาการหายใจเฮือกใหญ่3 ครั้ง จนมองเห็นไหล่ทั้งสองยกขึ้น แล้วร่างท่านก็แน่นิ่งสงบไปเหมือนเดิม ลูกศิษย์ลูกหาเพ่งสังเกตไปที่จมูกของท่านจนแน่ชัดว่า ท่านหมดลมปราณเสียแล้ว จึงได้ประคองตัวท่านให้นอนลง คราวนี้ปรากฏว่าร่างของท่านอ่อน เพียงโน้มองค์ท่านลงนิดเดียว ท่านก็นอนลงไปอย่างง่ายดาย ผิดกับเมื่อตอนแรกที่หนักเหมือนก้อนหิน ไม่สามารถขยับเขยื้อนได้ ท่านอาจารย์กงแก้ว ท่านอาจารย์สอ ซึ่งยังเป็นพระหนุ่มอายุพรรษายังน้อย สุดจะกลั้นความรู้สึกได้ ถึงกับปล่อยโฮออกมาอย่างแรง รู้สึกสลดสังเวชในการสูญเสียครูอาจารย์ที่ท่านเคารพบูชาเป็นอย่างยิ่ง ในวันนี้เป็นวันอังคารแรม3ค่ำเดือน3ปีมะเมีย ตรงกับวันที่3เดือนกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2485 สิริรวมอายุของหลวงปู่ใหญ่เสากันตะสีโล หรือพระครูวิเวกพุทธกิจได้ 82 ปี อายุพรรษา 62 ข่าวการมรณภาพของพระครูวิเวกพุทธกิจ หรือหลวงปู่ใหญ่เสากันตะสีโล ได้แพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็ว บริเวณวัดอมตยาราม แห่งนครจำปาสัก คับคั่งไปด้วยข้าราชการ พ่อค้า ประชาชน ได้หลั่งไหลมากราบคารวะศพของท่านอย่างไม่ขาดสาย ท่านพระครูนาคบุรีศรีคณาภิบาลหรือท่านม้าว และเจ้าเมืองจำปาสัก ได้เป็นผู้นำในการจัดบำเพ็ญกุศล ท่านอาจารย์กงแก้วได้ส่งโทรเลขไปยังเมืองอุบลแจ้งข่าวให้หลวงปู่สิงห์ขันตยาคโมและญาติโยมได้ทราบข่าวการมรณภาพของหลวงปู่ใหญ่ และให้เตรียมไปรับศพท่านกลับเมืองไทยต่อไป กล่าวถึงคณะของท่านอาจารย์ทองรัตน์กันตสีโล ท่านอาจารย์บุญมากทิตปัญโย และท่านอาจารย์กิธรรมุตตโมที่รอหลวงปู่ใหญ่อยู่ที่ภูจำปาสัก ได้ใช้เรือแจวลงไปรับหลวงปู่ใหญ่ที่เมืองมุลปาโมกในช่วงที่เรือแล่นสวนทางกันนั้นคงจะเป็นจังหวะที่ต้องอ้อมเกาะคนละฟากกันจึงทำให้คลาดกันไปได้ทางคณะจึงได้เดินทางไปยังเมืองมุลปาโมกเมื่อทราบว่าหลวงปู่ใหญ่ลงเรือมานครจำปาสักแล้วจึงเร่งรีบตามมา ในระหว่างทางกลับได้สวนทางกับเรือกลไฟที่กลับจากไปส่งคณะหลวงปู่ใหญ่ที่นครจำปาสักเจ้าหน้าที่บนเรือตะโกนบอกให้ทราบว่าหลวงปู่ใหญ่ได้มรณภาพแล้วที่วัดอำมาตยารามเมื่อเย็นวานนี้ ทางพระอาจารย์ทองรัตน์จึงได้รีบเร่งเดินทางมาที่นครจำปาสักเพื่อสักการะศพของหลวงปู่ใหญ่และจัดการส่งน้ำศพท่าน รอคณะจากทางจังหวัดอุบลราชธานีเดินทางมารับศพเพื่อไปบำเพ็ญกุศลต่อไป ท่านผู้ฟังคงพอจะจำกันได้ว่าการเดินทางไปเมืองลาวเป็นคณะที่3นั้นมีหลวงปู่เจี๊ยจุนโทกับพระอาจารย์บุญเพ็งนารโท หลานของหลวงปู่ใหญ่ได้ไปพักรออยู่ที่บ้านห้วยสาหัวเขตนครจำปาสักรออยู่ที่นั่นราว4 เดือน เหตุการณ์การมรณภาพของหลวงปู่ใหญ่เสากันตสีโลจากปากคำของหลวงปู่เจี๊ยจุนโทมีดังต่อไปนี้ ในการต่อมาพระครูเมาวัดอำมาตย์น่าจะเป็นพระครูนาคบุรีศรีคณาภิบาลหรือท่านเมาให้คนถือจดหมายมาบอกให้ทราบว่า หลวงปู่ใหญ่ป่วยหนัก และท่านกำลังจะเดินทางโดยทางเรือมาถึงนครจำปาสักประมาณ5 โมงเย็นให้เรากับพระเพ็งผู้เป็นหลานของหลวงปู่ใหญ่เสา มารอรับท่านหลวงปู่ใหญ่เสา จะมาถึงนครจำปาสักประมาณ5 โมงเย็น เมื่อเรือของหลวงปู่เสามาถึงเราพร้อมกับพระเพ็งก็ลงไปรับท่านในเรือพบว่าหลวงปู่ใหญ่เสาท่านมีอาการหนักมากจึงจัดเปลหามเข้าไปในวัดอำมาตย์พาท่านเข้าไปในอุโบสถที่ทำด้วยไม้ท่านก็ทำกิริยาให้ประคองท่านขึ้นกราบพระ เราทั้งสองก็ประคองท่านขึ้นเพื่อกราบพระ เมื่อกราบลงครั้งที่3สังเกตเห็นท่านกราบนานผิดปกติ จึงจับชีพจรดูจึงรู้ว่าชีพจรไม่ทำงาน พระทั้งหลายในอุโบสถก็ว่าหลวงปู่ใหญ่เสามรณภาพแล้วหลวงปู่ใหญ่เสามรณภาพแล้ว เราจึงตะโกนขึ้นพูดว่า ปู่ยังไม่มรณภาพ ตอนนี้ปู่เข้าสมาธิอยู่ ใครไม่รู้เรื่องอย่าเข้ามายุ่ง จึงพยุงท่านขึ้นจากอิริยาบถนั่งเป็นอิริยาบถนอน แต่ทำได้ยากเพราะมีอาการจะดับขันอยู่แล้ว ขณะที่พยุงท่านให้ลงนอนนั้น สังเกตเห็นมีพระเณรนั่งร้องไห้อยู่หลายรูป เราจึงไล่พระเณรเหล่านั้นออกไป หลวงปู่ใหญ่เสาเข้าสู่อิริยาบถนอน ท่านก็หายใจยาวๆ3 ครั้ง แล้วท่านก็ถึงแก่การกิริยาโดยสงบ เมื่อเวลา 17:30 น.ในวันที่ 3 กุมภาพันธ์ ปี 2485